ตายนะครับกูว่ามึงอะตายไปซะจริงๆโจปากอย่างเงี้ยตายไปซะธรรมชาติแม่งจะคัดสรรเอาเองเอาคนดีๆไว้เอาปากอย่างเงี้ยตายไปซะโอ้โหมึงอย่าลืมว่ามึงอย่าคิดว่าคนเรามันจะเหมือนกันทุกคน คนมันสถานะความเป็นอยู่ หรือการอาชีพการงานการศึกษามันไม่ได้เท่าเทียมกันแต่ค่าของความเป็นคนมึงจะรวยล้นฟ้ามึงจะรวยขนาดไหนก็ช่างหรือมึงจะจนต่ำกว่าดินจนสุดๆก็ช่างค่าของความเป็นคนมันก็ยังคือคนเหมือนกันมึงไม่ใช่มึงรวยล้นฟ้ามึงจะทำเหี้ยอะไรก็ได้มึงก็ยังเป็นคนมึงยังขี้เหม็นเหมือนกัน แต่มึงอย่าลืมว่าคนจนคนรากหญ้าที่เขาลำบากเนี่ย การที่เขาต้องเรียกร้องเงินเยียวยาหรือเขาต้องการเงินเยียวยาเนี่ยเพราะเขาลำบากเพราะอะไรตลาดนัดทั่วประเทศหลายๆจังหวัดหลายๆตัวเมืองตลาดใหญ่ๆปิดตัวลงพ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้ไม่มีที่ขายบริษัทห้างร้านหรือผับบาร์ธุรกิจต่างๆที่ต้องปิดตัวลงในช่วงโควิดเนี่ยทำให้คนตกงานโดยที่ไม่ตั้งตัว ไม่มีอาชีพที่จะทำอย่าลืมนะครับพ่อค้าแม่ค้าใช่อาจจะไปตั้งขายตามฟุตบาทจุดต่างๆตั้งขายได้แต่รายรับมันไม่ได้เท่าเดิมเพราะมันไม่เหมือนตลาดที่เขาขายอยู่ประจำมีลูกค้าประจำหรือมีฝูงชนที่เขามาตลาดซื้อของอยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วคนที่ทำงานประจำกินเงินเดือนเนี่ยไม่คุ้นเคยกับการเป็นพ่อค้าแม่ค้าไม่เคยขายของใช่ทุกคนอาจจะปรับตัวได้แต่มึงจะให้เขาปรับภายในเดือนเนี้ย2 เดือนเนี้ยมันทำไม่ได้เพราะเขายังมีหนี้สินมีครอบครัวมีรายจ่ายทุกเดือนที่ยังรอเขาอยู่มึงอย่าลืมว่าธนาคารหลายๆธนาคารหรือการไฟฟ้าหรือน้ำประปาไม่ได้พัก การชำระหนี้ไม่ได้พักให้เขาเขายังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าครองชีพค่าครองชีพก็สูงอยู่ค่ากินค่าใช้จ่ายไม่ได้ลดถูกไม่ได้ถูกลงเลยในโควิดแทนที่จะลดให้ถูกลงให้ประชากรใช้จ่ายได้ถูกลงในช่วงโควิดแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวยังไม่ลดเลยครับผมครับลดเป็นบางอย่างแล้วมึงจะเอาตัวมึงอะมาเปรียบเทียบได้ยังไงมึงอะตายไปซะสมควรตายจริงๆคนจนคนรากหญ้าเขามีหนี้มีสินเขาดิ้นรนรายรับเขาได้น้อยกว่ารายจ่ายและยิ่งมาไม่มีงานทำไม่มีรายได้เข้าเนี่ย เขาไม่สามารถปรับตัวได้ที่เขาอยากได้เงินเยียวยาเพียงเขาเดือดร้อนมึงอย่าลืมว่าประเทศเรามันไม่ได้เดือดร้อนแค่ช่วงโควิดเศรษฐกิจบ้านเรามันแย่มาก่อนหน้านี้แล้ว ประเทศเรามันแย่มาก่อนนั้นแล้วค่าครองชีพมันแพงอยู่แล้วค่าแรงมันต่ำอยู่แล้วคนเขาเดือดร้อนอยู่แล้วแล้วยิ่งมาเจอโควิดอ่ะมันยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอ่ะมึงเข้าใจไหมจริงๆแล้วหลายๆคนอยากได้เงิน 5,000 บางคนบางกลุ่มได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาบางคนบางกลุ่มไม่ต้องการเงิน 5,000 แต่เขาต้องการอะไรต้องการให้เห็นใจให้เข้าใจพวกเขาบ้างว่าเขาหากินลำบากหาเช้ากินค่ำค้าขายหรือทำงานกินเงินเดือนหลายๆที่ที่ปิดตัวลงเขาหากินลำบากเขาไม่มีรายได้เข้ามาเขาไม่มีรายรับเข้ามาเขามีแต่รายจ่ายที่รายจ่ายค่าครองชีพยังจ่ายเท่าเดิมค่าของเครื่องใช้ยังแพงเหมือนเดิมคนรวยๆหรือเจ้าทรงเจ้าสัวไม่ได้ลดของลงมาให้เขาเลยในการใช้จ่ายประจำวันหนี้สินและหลายๆธนาคารไม่ได้เข้าร่วมในการพักหนี้ยังต้องใช้หนี้อยู่จำนองที่จำนองรถจำนองอะไรก็ทั้งหลายๆธนาคารยังไม่ได้เข้า ร่วมกับรัฐบาลที่จะพักหนี้ให้ประชาชนเขาก็ยังต้องใช้หนี้อยู่ยังต้องส่งครอบครัวยังต้องดูแลตัวเองอยู่ดังนั้นแล้วไม่มีรายรับเข้ามามันมีแต่รายจ่ายที่เขาอยากได้เงินเยียวยาเพียงเพราะว่าเขาไม่มีรายรับเข้ามามันก็จะมีแต่เงินทุนที่เขาเก็บบางคนไม่มีเงินเก็บก็ต้องหากู้หนี้ยืมสินความลำบากมันเกิดกับคนรากหญ้าคนฐานะจนจนคนหาเช้ากินค่ำคนรวยๆมันไม่เดือดร้อนไงมึงพูดได้ปากเนี้ยตายไปซะจริงๆ ที่เขาอยากได้เพียงเขาแค่ต้องการเฮ้ยถ้ามันเยียวยาไม่ได้เงินเยียวยาไม่เอาไม่เอา แต่มึงเปิดให้คนกลับมาทำงานเหมือนเดิมเปิดตลาดเปิดทุกสิ่งอย่างให้คนกลับมาค้าขายเหมือนเดิมก็ได้เพื่อให้เขามีรายรับเข้ามาเพื่อยังชีพเขาเพื่อปากท้องของเขาและครอบครัวเขาเท่านั้นเองมึงก็ไม่ต้องแจกเงินเยียวยาเขาไม่ใช่อยากได้เงินเยียวยาเพียงแบบเงินฟรีๆจากรัฐบาลหรอกแต่เขาไม่มีอะไรจะทำในช่วงเนี้ยคนแต่ละคนความคิดความสร้างสรรค์หรือ การศึกษาหรือฐานะมันไม่เหมือนกันแต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกันดังนั้นแล้วมึงอย่าไปสรุปว่าทุกคนต้องคิดเหมือนมึง นะเปรียบเทียบเอาอย่าเอาตัวเองเป็นฐานมึงต้องดูด้วยว่าคนเรามันไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าค่าของคนมันเหมือนกันถึงมึงจะรวยแค่ไหนมึงก็ยังขี้เหม็นตายซะปากเงี้ยจริงๆมึงอะสมควรตายกูบอกเลยคนจนคนรากหญ้าเขาลำบากจริงๆเพราะเศรษฐกิจมันแย่มาก่อนหน้านี้แล้วยังมาเจอโควิดบอกเลยว่าอ๋อมันแย่กว่าเดิมเว้ย